สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับวิชาดนตรีนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการดูแลรักษาเครื่องดนตรีสากลนะครับ การใช้และการดูแลรักษาเครื่องดนตรีสากล เครื่องดนตรีแต่ละประเภทจะมีลักษณะและการใช้งานที่แตกต่างกัน ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องศึกษาวิธีการใช้และการดูแลรักษาเครื่องดนตรีแต่ละชนิดให้เข้าใจและถูกวิธีนะครับจึงจะทำให้เครื่องดนตรีที่เราใช้งานอยู่มีอายุการใช้งานได้นานยิ่งขึ้น การดูแลรักษาเครื่องดนตรีสากลจะแบ่งตามประเภทดังนี้นะครับ หนึ่ง ประเภทเครื่องสาย สอง ประเภทเครื่องเป่าลมไม้ สาม ประเภทเครื่องเป่าลมทองเหลือง สี่ ประเภทเครื่องลิ่มนิ้วหรือที่เรารู้จักกันในชื่อเครื่องคีย์บอร์ด ห้า ประเภทเครื่องกระทบหรือเครื่องตี และประเภทที่หกก็คือประเภทเครื่องดนตรีไฟฟ้านะครับ การดูแลรักษาเครื่องดนตรีสากล การดูแลรักษาเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องสาย นี่คือกลุ่มเครื่องสายที่คุณครูนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับมีอะไรบ้างมีไวโอลิน วิโอลา เชลโล ดับเบิลเบส กีตาร์ ฮาร์ป และแบนโจนะครับ วิธีการดูแลรักษามีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดบริเวณสายและตัวเครื่อง นะควรจะถูเอาผ้าถูกับตัวสายเนี่ยเป็นแนวเดียวของตัวเครื่องนะครับ เป็นแนวยาวแบบนี้ถ้าตัวเครื่องเป็นสายแบบนี้ก็ควรที่จะถูแนวเดียวกันไม่ควรที่จะถูเป็นแนวตรงข้ามนะและถูด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าถูแรงเกินไปเนี่ยก็จะทำให้สายเนี่ยเกิดขาดได้นะ สองก็คือนำใส่กล่องเก็บเครื่องดนตรีเพื่อป้องกันฝุ่น นะเครื่องดนตรีสากลเนี่ยเกือบทุกประเภทเลยก็จะมีกล่องเก็บเครื่องนะเมื่อเราเล่นเสร็จหรือ เราใช้งานเสร็จเนี่ยก็ควรที่จะเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะครับสามก็คือเก็บเข้าที่หรือเก็บใส่ตู้ให้เรียบร้อย ต่อไป การดูแลรักษาเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องเป่าลมไม้ มีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือฟลุต สองปิกโกโล สามโอโบ สี่คลาริเนต ห้าบาสซูน หกแซกโซโฟน นะเครื่องเป่าลมไม้เนี่ยก็จะ นักเรียนก็จะเอ่อเกิดความสงสัยไหมว่าทำไมมีเหล็กเราเรียกว่าเครื่องเป่าลมไม้เพราะสมัยก่อนนะครับเครื่องเป่าลมไม้เนี่ย ก็จะทำจากไม้นะแต่ในปัจจุบันมีการใช้เหล็กเข้ามาเป็นส่วนผสมด้วยแต่ก็ยังถูกเรียกว่าอยู่ในกลุ่มของเครื่องเป่าลมไม้นะครับวิธีการดูแลรักษาเครื่องเป่าลมไม้ หนึ่ง ถอดเมาส์ปากเป่านำไปล้างและเช็ดทำความสะอาดนะครับ เมาส์ของเครื่องเป่าลมไม้เขาจะเรียกว่าลิ้นนะครับ ลิ้นก็คือเป็นแผ่นไม้ที่ติดกันสองแผ่นนะ ของเครื่องโอโบเนี่ยก็จะอยู่บริเวณนี้เล็กๆ ถ้าเทียบกับตัวเครื่องนะครับ นี่ มีโอโบกับบาซูนที่มีลักษณะลิ้นคล้ายๆกันนะ ส่วนแซกโซโฟนกับคลาริเนตจะเป็นแผ่นพลาสเอ่อเป็นสีดำๆพลาสติกประกบกับแผ่นไม้นะครับนำไปล้างและเช็ดให้แห้งนะครับ สองก็คือใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดตัวเครื่อง และตามตัวกระเดื่องกลไกของตัวเครื่องนะครับ เช็ดด้วยความระมัดระวังนะเพราะเครื่องเป่าลมไม้เนี่ยมีกลไกค่อนข้างเล็กแล้วก็ซับซ้อนนะถ้าเราเช็ดแรงเกินไปก็อาจจะทำให้ตัวกลไกของตัวเครื่องเนี่ยเกิดความเสียหายได้ นะสามก็คือเก็บใส่กล่องและนำเก็บเข้าที่หรือตู้ให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ย ต่อไป การดูแลรักษาเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องเป่าลมทองเหลือง มีอะไรบ้าง หนึ่ง ทรัมเป็ต สอง French horn สาม ทรอมโบน สี่ ยูโฟเนียม ห้า ทูบานะครับ วิธีการดูแลมีอะไรบ้าง หนึ่ง ก็คือ เป่าลมใส่เมาส์แรงๆพร้อมกดที่ปล่อยน้ำลาย นะครับแล้ว ถอดเมาส์ปากเป่านำไปล้างและเช็ดทำความสะอาดนะมาถึงเป่าลมก่อน เป่าลม เป่าลมของเครื่องทรัมเป็ตนี่ก็คือจะอยู่ตรงนี้กดที่ปล่อยน้ำลายนะครับของฮอนจะอยู่บริเวณตรงนี้ ทรอมโบนจะอยู่ตรงนี้ ยูโฟเนียมก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ ส่วนทูบาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ถอดเมาส์นะเมาส์ของเครื่องเป่าลมทองเหลืองก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดของตัวเครื่องด้วยนะถ้าทรัมเป็ตมีขนาดเล็กก็จะใช้เมาส์ที่มีขนาดเล็กทูบาก็จะมีขนาดใหญ่หน่อยก็จะใช้ขนาดใหญ่ ตามของตัวเครื่องไปนะครับนำไปล้างและก็เช็ดให้แห้งนะครับ สองก็คือใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดตัวเครื่องนะหยอดน้ำมันที่ลูกสูบตัวเครื่องและบริเวณท่อต่างๆของเครื่อง นะลูกสูบของเครื่องแต่ละเครื่องอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้คือหนึ่งนะครับทรัมเป็ตอยู่ตรงนี้ French horn จะอยู่บริเวณนี้นะครับทรอมโบนจะเป็นสไลด์นะครับหยอดน้ำมันตรงนี้ ยูโฟเนียมจะอยู่ตรงนี้ ทูบาก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ สามเก็บใส่กล่องและนำเก็บเข้าตู้เข้าตู้ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไป การดูแลรักษาเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องลิ่มนิ้วนะหรือคีย์บอร์ดนะครับ ตัวอย่างมีอะไรบ้าง มีเปียโน อิเล็กโทน แอคคอร์เดียน และเมโลเดียนนะครับ วิธีการดูแลรักษากลุ่มเครื่องนี้เนี่ยก็จะมี หนึ่ง ใช้ผ้าแห้งเช็ดบริเวณคีย์นะปุ่มกดของเครื่องนะเราจะเรียกว่าคีย์นะครับ ปุ่มขาวขาวขาวดำๆนี่บริเวณตรงเครื่องนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ นี่ของแต่ละเครื่องจะอยู่นี้เขาเรียกว่าคีย์นะครับ นี่ใช้ผ้าแห้งเช็ดให้เรียบร้อยนะเมื่อเราใช้งานเสร็จ สอง ก็คือควรระมัดระวังอย่าให้น้ำหยดลงบริเวณตัวเครื่อง เพราะอาจจะทำให้เกิดสนิมได้นะครับเครื่องดนตรีประเภทเครื่องลิ่มนิ้วเนี่ย จะมีส่วนประกอบของ โลหะค่อนข้างเยอะนะครับ โลหะเนี่ยไม่ค่อยถูกกับน้ำแน่นอนนะ เมื่อน้ำไปโดนเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดสนิม หรือถ้า น้ำหกใส่ก็ควรที่จะรีบเช็ดให้แห้งเลยนะครับ อย่าปล่อยให้น้ำมันแห้งเพราะอาจจะทำให้เกิดสนิมนะ สามก็คือใช้ผ้าคลุมและเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย อย่างเช่นเปียโนเนี่ยเป็นเครื่องที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ มันอาจจะไม่มีกล่องเก็บเราอาจจะใช้วิธีใช้ผ้าคลุมนะครับ ส่วนเครื่องอื่นๆสามารถมีกล่องก็ได้ นี่ เมโลเดียนนี่มีกล่องอยู่แล้ว เมื่อเราใช้เสร็จเนี่ยก็เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไป การดูแลรักษาเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องกระทบ มีอะไรบ้างที่คุณครูมานำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ มีกลอง snare กลองใหญ่ นะกลองชุด มาริมบ้า tubular bell นะครับ วิธีการดูแลรักษากลุ่มเครื่องนี้ก็ได้แก่หนึ่ง ใช้ผ้าแห้งเช็ดบริเวณตัวเครื่องนะครับนี่ สองก็คือควรระมัดระวังอย่าให้น้ำหยดลงบริเวณตัวเครื่อง เพราะอาจจะทำให้เกิดสนิมได้ เครื่องกระทบนี่มีส่วน ประกอบของโลหะค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ถ้าเรา เผลอ นำทำน้ำหกใส่ก็ควรที่จะต้องรีบเช็ดทันทีเลยนะครับ ยิ่งกองชุดนี่เหล็กค่อนข้างเยอะ นะมาริมบ้าบริเวณเหล็กก็จะอยู่ตรงนี้ รวมถึงมีไม้ผสมมาด้วยนะครับ นี่เหล็กของ tubular bell นะ สามก็คือ ใช้ผ้าคลุมหรือเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไป ประเภทสุดท้ายนะครับ การดูแลรักษาเครื่องดนตรีสากล ประเภทเครื่องดนตรีไฟฟ้า เครื่องดนตรีชนิดนี้ แปลกหน่อยนะ เพราะจะต้องเสียบสายเพื่อ ทำให้เกิดเสียงนั่นเองนะครับ มีอะไรบ้าง ตัวอย่างมีหนึ่งกีตาร์ไฟฟ้านะครับ สองเบส สามคีย์บอร์ดไฟฟ้า และสี่ก็คือลำโพงก็คือว่าเป็น ส่วนประกอบอย่างหนึ่งของเครื่องดนตรีไฟฟ้านะครับ วิธีการดูแลรักษาเครื่องกลุ่มนี้เนี่ยก็จะได้แก่หนึ่ง ใช้ผ้าแห้งเช็ดเดียวกันนะครับ เช็ดบริเวณตัวเครื่องและไม่ควรหรือว่าระมัดระวังอย่างยิ่งเลยที่ไม่ให้น้ำเนี่ยถูกตัวเครื่องนะครับ สองก็คือม้วนสายไฟให้เรียบร้อยและเก็บใส่กล่องนะเครื่องดนตรีชนิดนี้เนี่ยก็จะมีสายแจ็คหรือสายที่เสียบกับตัวเครื่องไปยังลำโพงนะครับเมื่อใช้งานเสร็จเนี่ยเราก็ควรที่จะม้วนเก็บ ให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันการสูญหายนะครับ สามก็คือเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันฝุ่นและความชื้นใน เครื่องดนตรีชนิดนี้เนี่ยไม่ควรที่จะให้เกิดความชื้นเลยเพราะอาจจะทำให้เครื่องดนตรีเกิดความเสียหายได้นะครับ สุดท้ายแล้วนะประโยชน์ของการดูแลรักษาเครื่องดนตรีนะครับมีจะหนึ่งจะทำให้เครื่องดนตรีมีเสียงที่ไพเราะอยู่เสมอ สองช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการดูแลนะครับสาม ทำให้เครื่องดนตรีมีสภาพที่สวยงามน่าใช้อยู่ เสมอนะครับเครื่องดนตรีสี่ก็คือเครื่องดนตรีจะพร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา อ่าสำหรับเรื่องการดูแลรักษาเครื่องดนตรีสากลนะครับก็จะ หมดเพียงเท่านี้เนี่ยคุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนเนี่ยจะได้นำนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้กับเรื่องอื่นๆได้ด้วยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเกี่ยวกับเครื่องดนตรีเสมอไปนะสามารถนำความรู้ตรงนี้เนี่ยไปใช้กับการดูแลรักษาสิ่งของรอบตัวเราได้นะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ